คุณสงสัยว่าคุณติดเชื้อ HIV หรือเปล่า ฟังโปรบีเลยค่ะ การติดเชื้อ HIV เนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นได้จากการที่ มีเพศสัมพันธ์นะคะ หรือการใช้เข็มร่วมกันนะคะ ถ้าติดเชื้อ HIV เนี่ยให้สังเกต 10 อาการเหล่านี้ค่ะ อาการแรกนะคะก็คือมีอาการปวดหัวค่ะ คือส่วนมากแล้วเนี่ยคุณจะรู้ว่าชีวิตประจำวันของคุณเนี่ยนะคะ ปวดหัวง่ายๆจากสาเหตุอะไร คุณอาจจะเคยเป็นปวดหัวเป็นประจำหรือว่ามีความเครียดอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ๆแล้วเนี่ยคุณไม่เคยปวดหัวแบบนี้มาก่อน แล้วก็ปวดหัว หลังจากที่มีความเสี่ยง กับการติดเชื้อ virus เนี่ยสักประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ก็ให้สงสัยว่าอาจจะติดเชื้อ HIV ค่ะ อาการที่2นะคะก็คือมีอาการเริ่มเหนื่อยแล้วก็อ่อนเพลียมากๆเลยนะคะ เนื่องจากเมื่อ virus HIV เนี่ยเข้ามาในร่างกายแล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะเริ่มแตกตัวนะ เพิ่มจำนวนขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ร่างกายเราเนี่ยก็จะผลิตภูมิต้านทานนะคะ เข้ามาต่อสู้กับศัตรูร่างกายเนี่ยนะคะ ตัวเซลล์ภูมิต้านทานเนี่ยจะต้องใช้พลังงานอย่างมากเลยที่จะต่อสู้กับเชื้อ virus และเชื้อ virus เองเนี่ยนะก็จะแย่งพลังงานนะคะ ดึงพลังงานเนี่ยจากภูมิต้านทานของเราเนี่ยไปใช้ในการแบ่งตัวเช่นเดียวกัน ร่างกายเราก็เลยจะเหนื่อยอ่อนนะคะ อ่อนเพลียมากนะคะ ข้อ3นะคะ อาการก็จะมีไข้ค่ะ ก็จะเป็น อาการพื้นฐานเลยของคนที่ติดเชื้อ HIV หรือคนติดเชื้อ virus นะคะ เวลาที่เราเป็นไข้เป็นหวัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ไข้ของการติดเชื้อ HIV เนี่ยมันจะเป็นไข้ที่คือมันมีได้ทั้งแบบเป็นรุมๆ แล้วก็เป็นทั้งไข้สูงนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยหายไปง่ายๆค่ะ ถึงแม้ว่าเราเนี่ยนะคะได้ทานยานะ เหมือนว่าจะดีขึ้นนะ แต่ก็ไม่หายขาด เดี๋ยวก็จะกำเริบขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นไปหายหายอยู่อย่างนี้นะคะ อาการที่4เนี่ยก็คือจะมีผื่นคันค่ะ คือผิวหนังเราของเราเนี่ยนะคะ พอภูมิคุ้มกันตกลงจากการที่มีเชื้อ virus เข้ามาเนี่ยนะคะ ผิวของเราเนี่ยก็จะติดเชื้อได้ง่าย ก็จะมีอาการคันนะคะ มีผื่นขึ้นโดยที่ปกติเราเนี่ยไม่เป็น หรือว่าเราคิดสาเหตุไม่ได้เลยว่าทำไมเราถึงมีผื่นนี้ขึ้นไปแพ้อะไรเข้าอย่างนี้นะคะ อาการที่5นะคะ คือมีอาการท้องเสียค่ะ แพทย์เนี่ยมักจะพบว่าคุณเนี่ยมีอาการท้องเสียมากับการติดเชื้อ HIV นะคะ แล้วเวลาที่คุณท้องเสียเนี่ยมันจะเป็นการสูญเสียน้ำ สูญเสียของเหลวในร่างกาย สูญเสียแร่ธาตุนะคะ ทำให้สุขภาพเราเนี่ยแย่ลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้มีอาการท้องเสียนานนะ ต้องรีบไปพบแพทย์แล้วก็หาสาเหตุให้เจอนะคะ ว่าเราเนี่ยท้องเสียเนื่องจากอะไรนะคะ อาการที่6ก็คือมีเหงื่อออกในตอนกลางคืนค่ะ เหงื่อออกกับการมีไข้เนี่ยนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะ คือคนที่ติดเชื้อ HIV เนี่ยจะมี เหงื่อออกในเวลากลางคืน กลางวันเนี่ยจะไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ แล้วก็เหงื่อออกตอนกลางคืนเนี่ยนะคะ ก็จะออกทั้งที่ไม่มีไข้นะคะ ไม่มีอาการป่วยอย่างอื่น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ คุณอาจจะต้องพิจารณาสิ่งแวดล้อมต่างๆด้วยนะคะ ว่าที่เหงื่อออกเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าห้องอาบหรือร้อนเกินไปหรืออะไรนะคะ ถ้าอย่างไรเนี่ยก็ไปพบแพทย์ไปตรวจดีกว่าค่ะ อาการที่7นะคะ ก็คือมีต่อมน้ำเหลืองบวมค่ะ คือน้ำเหลืองเนี่ยนะคะ มันจะอยู่ในน้ำเลือดใช่ไหมคือเลือดของเราเนี่ยจะมีน้ำเหลืองอยู่ใช่ไหมคะ น้ำเหลืองเนี่ยจะเป็นส่วนที่มีเม็ดเลือดขาวนะคะ หรือเป็นทหารของเรานั่นแหละที่จะคอยต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอมนะคะ แล้วก็ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนสถานีค่ะ สถานีที่จะทำความสะอาดนะทำการปรับปรุงซ่อมแซมระบบ คราวนี้เมื่อร่างกายของคุณเนี่ยติดเชื้อ HIV นะคะ เราจับได้ว่ามีสิ่งแปลกปลอมเนี่ย ไอ้ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันก็จะผลิตนะคะเม็ดเลือดขาวเนี่ยนะคะที่จะมาสู้กับเชื้อ virus นี้นะคะ แล้วคราวนี้เนี่ยมันก็จะมีการเพิ่มเซลล์นะคะ มีการทำลายล้างนะคะอยู่แถวต่อมเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันต้องสู้กับเชื้อ virus ใช่ไหมคะ มันก็จะมีการต่อสู้ภูมิต้านทานของเรากับเชื้อ virus ตรงที่ต่อมนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ต่อมนี้โตได้นะคะ อาการที่8นะคะ ก็คือมีอาการเจ็บคอค่ะ ก็เหมือนเป็นไข้หวัดทั่วไปนะคะ ที่มันอาจจะเจ็บคอได้ แต่อย่างไรก็ตามอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเจ็บคอเนี่ยนะคะ จะเป็นการติดเชื้อ HIV เสมอไปนะคะ อย่างไรเนี่ยไปพบแพทย์แล้วตรวจดีกว่าค่ะ อาการที่9นะคะ ก็คือปวดกล้ามเนื้อปวดข้อนะคะ ปวดปวดเมื่อยเมื่อยอะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อคุณรับเชื้อ HIV ไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดการอักเสบในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งเป็นผลของการที่ร่างกายเนี่ยพยายามต่อสู้กับเชื้อ virus นั่นแหละค่ะ เมื่อมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะ ภูมิต้านทานเอ่ยกับ virus เอ่ยต่อสู้กันเนี่ย ผลพวงก็คือคุณจะรู้สึกปวดเมื่อยที่ข้อหรือปวดกล้ามเนื้อ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นจากการที่คุณใช้ชีวิตประจำวันทำกิจวัตรประจำวันเนี่ยมากเกินไปหรือเกิดจากการออกกำลังกายที่หนักหน่วงหรือผิดปกติไปอย่างนี้นะคะ อาการสุดท้ายก็คือจะมีแผลในปากค่ะ เหมือนว่าเป็นร้อนในอะไรแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าคือ1ใน3อ่ะ1ใน3ของการติดเชื้อ HIV เนี่ยจะมีแผลในปาก ซึ่งเป็นอุปสรรคของการทานอาหาร คือพอภูมิคุ้มกันเราตกนะ ภูมิเราอ่อนแอเนี่ย มันก็จะติดเชื้อได้ง่าย แล้วก็เป็นแผลนี่ก็จะเป็นแผลเรื้อรังนะคะ ไม่หายสักทีหายยาก ทำให้เราเนี่ยทานอาหารไม่ค่อยได้ แล้วก็น้ำหนักจะลด นะคะนี่ก็จะเป็น 10 อาการนะคะของคนที่ติดเชื้อ HIV อาการต่างๆเหล่านี้จะเกิดขึ้นภายในประมาณ 2-4 สัปดาห์หลังจากที่ติดเชื้อนะคะเขาก็มีการวิจัยกันที่ต่างประเทศนะว่าอะไรเนี่ยที่จะมาช่วยให้เพิ่มภูมิต้านทานได้ ปรากฏว่าเขาค้นพบสารตัวนี้ค่ะ ชื่อว่าฟูคอยแดนนะคะสามารถดูแลเรื่อง HIV เพิ่มระบบภูมิต้านทานให้ดีขึ้นให้แข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วบีก็โชคดีมากเลยค่ะที่มาพบว่าฟูคอยแดนเนี่ยนะคะอยู่ในสารสกัดธรรมชาติที่ชื่อ umi นี้นะคะก็จะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันเรื่องภูมิแพ้บำรุงไต ยับยั้งเซลล์มะเร็งช่วยฟื้นฟูร่างกายต่างๆด้วยสารสกัดธรรมชาตินี้นะคะแค่เด็ดซองแล้วก็ดูดเลยค่ะแบบนี้เลยนะคะรสชาติอร่อยทานง่ายนะทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะเสริมภูมิต้านทานด้วยตัวนี้เลยค่ะนี่ค่ะสำหรับผู้ที่รับเชื้อ HIV มาแล้วเนี่ยบีก็ดูแลได้แนะนำนะคะสารอาหารตัวนี้อยู่เยอะเลยนะคะสำหรับท่านนี้เนี่ยจาก CD4 นะคะ359เนี่ยเพิ่มเป็น436นะคะภายใน1เดือนเท่านั้นเนี่ยจากการทานสารสกัดธรรมชาติ umi ที่มีฟูคอยแดนนี้นะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะอันนี้เนี่ยก็มีผลตรวจเลือดมาให้ดูเลยนะว่า CD4 เขานะจาก388นะคะ6เดือนไปตรวจทีก็ตรวจปีละ2ครั้ง6เดือนก็ได้เป็น461แล้วก็เพิ่มเป็น520นะคะ สำหรับท่านนี้เนี่ยเขาก็ทาน สารสกัดฟูคอยแดนเนี่ยวันละ1ซองนะคะ3เดือนจาก CD4 325 เป็น644 เลยเขาบอกว่าดีใจมากค่าตับไตปกติดีปอดแข็งแรงนะคะ บีก็มีเซตมาแนะนำค่ะ สำหรับสารสกัดธรรมชาติฟูคอยแดนนี้นะคะนำเข้าจากอเมริกานะคะเข้าเมืองไทยมา 14 ปีแล้วมีอย.ถูกต้องนะคะมีเซตด้วยนะสำหรับคนที่ CD4 ต่ำนะคะอยากดูแลเรื่องผิวนะคะหรืออยากดูแลเรื่องลิ้นเป็นฝ้าหรือเรื่องมีปอดอักเสบอะไรอย่างนี้นะคะบีก็มีเซตต่างๆนี้ให้เลือกถ้าคุณสนใจเซตไหนนะคะคุณแคปหน้าจอนี้นะคะแล้วก็แอดไลน์บีมานะคะบีก็จะอธิบายให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็แนะนำในการดูแลตัวเองเพื่อที่จะเพิ่ม CD4 แล้วก็จะได้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะคะห่างไกลเอดส์ค่ะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บีนะคะแล้วก็แคปหน้าจอติดต่อบีมานะคะถ้าเกิดคุณอยากจะคุยปรึกษาเกี่ยวกับเรื่อง HIV ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย